สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน มื้อนี้แม่กอไปเบิ่งไฮ่มัน กับไปเบิ่งงัว ว่าสิไปซื้องัว เห็นเขาเจ้าได้เห็ดนำทาง ก็เลยไปเลาะเบิ่งอยู่นาคำกบ ก็พอดีได้นะกับพ่อใหญ่ บ่ได้ตั้งใจไปหาเห็ดเลยมื้อเช้านี่ เห็ดระโงกมีขาย แต่ว่าก็พอได้อยู่ ล้างสิแกงให้กินแซ่บๆ นำกันเนาะลูกหลานเนาะ นี่ล่ะ มื้อหมาน อันอิหยังก็กะพ้อเห็ดนะ มีหยังเหลือหลง
มันไปขี้
ไปขี้กะพ้อเห็ด <laughs> แต่ว่าดวงดีไปขี้กะพ้อเห็ด ดวงซวยไปเลี้ยงควายก็เหยียบขี้ มันจะให้เลี้ยง มันสิได้กินได้อยาก นี่แม่นเห็ดเผิ้งข้าวนี่ แกงแซ่บ นี่แม่นเห็ดโคกนี่ เห็ดโคก อีหยังติ เห็ดโคก เห็นบ่ล่ะงัว ส่งให้ลูกติ นี่ เห็ดระโงก โอ้ย พาราปาก เนี่ย คนเฮา ความอยู่ดีมีแฮง หรือว่าความหยังสิถือ เว้าให้เจ้าของว่าจะมันทุกข์มันหยัง อย่าสิเว้า โชคชะตามันสิมีเบิดสุผู้สุคนนั่นล่ะ ดังได้ก็ดับได้ คนเฮาอยู่พอดีเดินทางสายกลางเพิ่นว่า บ่ถือว่าความซื่อสัตย์ ความซื่อตรงดอกลูกหลาน ความตั๋วบ่ดี นี่ คือจั่งซี้แหล้ว ไผว่าสิได้ อาหารทิพย์ได้นี่เกิดเอง ก็ไปพ้อดอกเฒ่าคือผู้พ้อนี่ก็มี กินเบิดแหล้ว แต่คราวสมัยแต่กี้มีกอก็เกิดทัน ดอกบานจั่งสิบ่เอาเด้อ ไปหาเห็ด นี่เขาเอิ้นว่าสิน นี่สินเห็ดนี่บ่เอา หักโลด เก็บเห็ดบานแต่กี้หักเอาแต่ทั้งเทิงทั้งขามันสิเอาจักเทื่อ คุมื้อนี่เอาเบิด บ่ถึงปานใดได้ ยังมีกอทันอยู่ บ่เอาดอกบานไปหาเห็ดระโงก นี่ดอกจนบ่ฮู้นะ จนเซก็เอา มันแฮงอึดแฮงอยากนี่ล่ะเพิ่นว่า นี่เห็ดระโงกขาวนี่ นี่เห็ดระโงกแดงนี่ เขาว่าก็เขาสิเว้า นี่ดอกแดง นี่ดอกขาว ไปเก็บมาแต่นาเจ้าของดอก บ่มีไผกล้าจับกล้าไหมดอก ของเจ้าของ มีแต่ข้อยสิไหมคนแหล้ว บ่ไหมคือพ่อใหญ่สาดอก ข้อยสิไหมเอาเป็นเงิน ล้างดีเด้อหัวหน้า สิมาเฮ็ดทั่วทีปเด้อหัวหน้า คันได้ปาดตีนก็สิปาดบ่เป็น
มันก็สิปาดตีนให้เจ้า ไปกันเนาะ อยากเข้า
อยากตัวบ่ได้กินข้าวเช้า
แล้วที่เฮามีทางใส่
พูนซักอยู่พูน เอาออกแล้วก็เอาไว้คือเก่าเด้อ บ่เห็นซั่นบ่
เห็นเก้าอี้
มันเด้เก้าอี้ เออ เก็บบ่ได้เอาตาไปที่มื้อเช้า คงไปว่าสิไปธุระ ต้มงินออกซะก่อนตั๊ว
เอาโลด จักเอา เฮ็ดจักอยู่บ่มีเฮ็ด
มันก็บ่มีเสียของเด้อ
บ่แม่นดอก อันนั้น
มันเป็นหยังพ่อใหญ่ก็ได้
โลดเอาโลด
เสียเงินอยู่ เห็ดมันก็อยากมุ่นแน่ล่ะ มันเฒ่า ล้างสี่น้ำห้าน้ำ ยำมุ่นกว่านี้ดอกลูกหลานเอ้ย พ่อใหญ่เอ้ย บดก็ถิ่มคักคักเดียวนี่ แค่บดดอกหนึ่ง พากินแกงเห็ดแซ่บๆ มื้อนี้แกงใส่ใบออกแบบเลยมื้อนี้ พอแผบบ่เขาเอิ้นภาษาไทย เออ เจโดเพิ่นบ่มา อันบ่ได้กินแกงเห็ดนำย่าเลย โอ้ หัวสิไข่มาแล้วพ่อใหญ่ ใบออกแบบจังใส่ ให้มันพลิกลงก่อน โอ้ แกงหม้อบักใหญ่เลย เอาพริกใส่ก่อน มันจะแซ่บได้หอมเห็ดระโงก ผู้ใดเคยกินคือสิจักอยู่รสชาติมันหอมเนี่ย แกงใส่ปลาแดกบ้านเฮา โอ้ กูสิพูด หอม แล้วก็แบบนี้สิเอาลงเบิดเกลือแล้วบ่เฮ้ย โพดอยู่บ่นี่ พี่ทิ้งบ่โพดดอกเนาะ ใช่ละ ไม้แง่ไม้งัดเนาะ เอาลงแล้วบ่จะเครือดอก แน่นอนตอกว่ามัดก่อนที่จังสิบ่กล้า อยากอยู่บ่ อยากอยู่บ่แกงเห็ด อยากอยู่บ่ซั่นเมียทวด
บ่ได้กิน
เมียทวดว่าอยากอยู่บ่ซั่น
ทางออกเนาะ
เมียทวดสิวิ่งๆ ได้ผ้ามาหน้ามาส้มทง ก็ค่าอีดีขึ้นแล้วล่ะ หาลงละบัดนี้ บ่ได้บ่ได้กินดอก ลาวเฒ่า คน 88 ปีไว้มื้อฮ้ายมื้อดีตั๊ว เขาก็แบบได้เหมือนบ่ใส่ผักติ้ว ใส่น้ำที่หลายแน่ตั๊ว เห็ดอึด แต่ว่าก็ได้หม้อบักใหญ่หนึ่งพุ้นน่ะ มา มาลูกหลานมากินแกงแล้วละบาด
ให้ลูกหลานเบิดทุกผู้ทุกคน พ่อใหญ่แม่ใหญ่ มากินแกงเห็ดฮ้อนๆ นำกัน แล้วเซโลเอ้ย ไอ้ฟางเอ้ย
สดบ่ได้ก็คือฮอดลูกคือฮอดหลาน ชลบุรี อยู่เมืองนอกเมืองนา แม่ใหญ่กินเพื่อเลยสิเสียใจแล้วแต่ติดตามก็พอ ช่องแม่เกาะ พ่อถิน ฮักอีสานบ้านเฮานั่น
ครับพี่น้อง มา มา โอ้ย แซ่บ
โอ้ย คนโชคคนหมานเป็นแต่ร่ำรวยเมือหน้าไอ้ดอก ผู้เบิ่งกับผู้ไปหา ผู้ใดเฮ็ดก็ดี ว้าย ว่ากินเย็น กินฮ้อนๆ นี่มันเย็น มันก็แซ่บโพด บ่คิดว่ามันสิปาน แล้วเอาเนื้อมาเปลี่ยนก็บ่ให้หมู ว้าย ว้าย ไปนั่งไปหยัง คือหม้อ ดอกไอ้ใหญ่มันเพิ่นบ่เดี๋ยวนี้ ขามันก็บ่กิน จะถิ่มแม่ขามันน่ะ
พามันไปหาอยู่ป่าอยู่
เป็น
หมามันไปยังถ้วย
โอ้ แม่ใหญ่แล้วกินก็แม่ใหญ่ หอมกิน เรื่องงูนวลได้หรอก เห็ดโขกคือบ่กิน หัว ของแซ่บ
แซ่บ
สดนี่ดิ เออ
แม่น้องก่อน
แซ่บหลาย
เดี๋ยวมาตายซะ แซ่บลูก บ่หาไม่เป็นหนา อาหารตามฤดูกาลเนี่ยนี่ โอ้ พ่อแม่ไม่สั่งสอนก็ถือว่า เพิ่งมาเป็นกับเมียเขาถือว่า เมียพาเป็นถือว่า
ว่าเลย
บ่แม่น
เมียตดไม่เอื้อม
บ่แม่นดอก มึงเวลาบอกเว้ย มันสิบ่ทันเฮ็ดมันบ่ตี
ไปจับไปไต่ข้างมันมาบ่ทัน เป็นหยัง
มันตัวหา
ผู้ตัวหาแต่ผู้ใดมีแต่พ่อมึง
โอ้ย หมาถุงไว้ถุงมันเนาะมาเบิ่ง
อื่นมาแก่ตัว
นี่เขาไปเห็นน่ะ แต่เฮ็ดคนทางหมดจัก นี่หมอก็เบิ่งบ่เป็นหยัง จ่งไปให้หมาอยู่บ้านนำ หมาอยู่บ้าน คือกินดอกงามแท้ล่ะ โอ้ย มันฮ้อน อิหยังก็บ่าววุฒินี่บ่ บ่าวอยากให้ลงคู่มื้อ มาเด้อ
ก็ไผก็ผู้ใดก็
บ่าววุฒิมากินนำกันเด้อลูกหล่ะ
สมนึกอิหยัง
สมนึก
กับแม่สมนึก ลื่นน่ะ ลูกสมนึกหรือมันหยัง ผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะ
แฟนคลับขาประจำ อยู่ดีมีแฮงเด้อ
อยากให้แม่กอฝากหยังไปกิน บ่แม่นเงินได้ หามีสิฝากไปกินให้อยาก บ่เบื่อไผดอก คันมีก็สิฝากไปกิน จะค่อยรู้จักที่อยู่ที่เซา
บ่มีฝากก็แม่กอก็กินเพื่อ
แล้วแหละบัดหน้าฮักกันแฮง ฮักเบิดทุกคนล่ะ ซื้อเกลือก็ให้ตัวมันจะได้ให้เบิดทุกคน ฝากไปให้ ยังไงแซ่บหลาย
ขึ้นฮอดสะฟางเด้ กินแกงเห็ดแซ่บๆ นี่
จ่งมาอยู่ว่าเพิ่นสิมา เขามีธุระเขานั่นล่ะ
มันกินไปเอาลำไย
บ่ ไปกินลำไยนำเพิ่นอยู่บ่ คือปานชาลีก็
อิหยัง
วัด
เงินไปเลย
เออน่ะ เออ
เอาบ่
เออ
ไงไปหาข้าวกินกับพ่อเนี่ย ทำไมก็สิกินน้ำ
โอ้ย แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย เบิ่งดอกใหญ่ๆ กินเพื่อสะฟางกัน
แซ่บอีหลีเนาะ
สะฟางฮักอีสานเพิ่นบ่ได้กินแกงเห็ด ย้อนว่าเพิ่นบ่มา มาได้เพื่อสะฟางนั่นเด้อ
แล้วเขาก็บ่ยามเจ้า แล้วเขายามก่อนอยู่ตัวเพื่อ ไปหาอีกแล้วบ่ มันบ่โทรมาหาบ่นอว่ามันถ่าอยู่
เห็ดบ่ แม่นแล้ว มาหาอีแม่อยู่แล้ว เออ คำกบเพิ่งไว้บ่จัก
มีคำแปลงยังซุ่มในบ้านพังไปจากนั้นจะเนี่ยเขา
มันแปลงก็ตามก็แม่ไปหา
กลับไปอีกว่า ก็ไปทัน
ครับ ไปรอบ 2 เดือน หนังสดนะครับ
แซ่บลูกหลานเอ้ย แม่ใหญ่กินเพื่อสิไปหาอีกดอก สดบ่ได้ก็คือฮอดลูกคือฮอดหลาน อยู่เมืองนอกเมืองนา สดดอกเฒ่าคือฮอดซุมหนุ่ม
ๆ พอเราหนุ่มๆ ขึ้นฮอดเฒ่าๆ
ดีแม่งนะลูกหลานเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องแม่
กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน
กดกระดิ่งอีก แจ้งเตือนๆ
คลิปใหม่
คลิปใหม่ๆ อิหยังล่ะต่างๆ นั่นน่ะ เบิ่งให้แน่ ติดตามแม่ใหญ่แน่ พ้อกันอยู่ดอก คันมีโอกาสมาบ้านหนองแสงใหญ่นั่น ช่วงปีใหม่นี่คือแน่นอน อายุดีมีแฮงนะลูกหลานเด้อ พบกันคลิปใหม่เด้อลูกหลานเด้อจ้า บัดนี้จ้า